วู้เย่เราเดินทางมาถึงเลเวล สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กันแล้วได้เวลาไปสกายแลนด์แล้ว เฮ้ย ควันหาย ควายหัน เอ้ย ไม่ใช่
What?
อยู่ แล้วผมอะพาเพื่อนมาที่เกาะเงือก ตอนที่ผมอะมาสำรวจเกาะนี้ตอนยังเลเวลไม่ถึง แล้วตอนนั้นผมก็เลือดน้อยมาก ผมก็เลยบอกเพื่อนๆทุกคนว่าช่วยผมหน่อย ช่วยผมตีบอสบอสอาลองหน่อย แล้วก็ตอนนั้นผมก็ตายไปหลายรอบมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้โชคผมเป็นอะไร พอผมตีบอสตายปุ๊บ ว้าว มัน drop trident มาสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับหมีเค็มเกมมิ่งนะครับ แล้วเราอยู่ใน map Blox fruits Oh no ผมตายแล้ว ขอโทษนะครับ เอาล่ะ ตัดภาพมาตอนที่ตีบอสเสร็จนะครับ เมื่อกี้ที่ผมตายไปหลายรอบเลย ตอนที่ผมอัดคลิปผมยังเล่นไม่ชำนาญนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คลิปนี้ผมอ่ะเพิ่งกู้รหัสเก่าได้นะครับ แล้วก็เลยเอารหัสเก่าที่เวลแค่ สี่ร้อย กว่าเนี่ยมาเล่นเป็นซีรีส์เบสบอลนั่นเอง
What?
The Bluetooth device is ready to pair.
หยอกครับ Blox fruits กับน้องชายนะครับ เฮ้ย ควันหาย ควายหัน เอ้ย ไม่ใช่
What?
เอาดีๆนะครับ คลิปนี้เราฟาร์มถึงเกาะสกายเปีย แต่ว่าผมไม่ได้อัดเกาะสกายเปียไว้นะครับ เพราะว่าจะอยู่ในช่วงของคลิปต่อๆไปจากนี้นะครับ และขอโทษมากๆเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้ลงนานมากครับ น้องชายผมไม่ว่างวันนี้นะครับ เขาก็เลยไม่ได้มาเล่น ซึ่งคลิปนี้นะครับ พวกเราจะฟาร์มกันจนถึงเลเวล สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าคลิปนี้แถมหนึ่งเลเวลครับ คือ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะว่าคลิปนี้ผมอะฟาร์มอยู่ดีๆ แล้วกดโค้ดคูณสองใช่ไหมครับ แล้วมันกดแล้วได้เพิ่มอีกหนึ่งเลเวลครับ ก็คือปกติ quest หนึ่งจะมีโอกาสได้สองเลเวลใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้ากดโค้ดคูณสองบางบาง quest จะได้สามเลเวลตามจำนวนของ อี เอ็กซ์ พี ที่เรามีอยู่ในหลอดสีม่วงข้างใต้เลข้างใต้จุดที่เขียนบอกเลเวลนะครับ
Wow.
เอ่อ ถ้ามีอะไรที่ผมยังทำไม่ดีแล้ว เพื่อนๆทุกคน อยากจะให้ผมปรับแก้ไข สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนำกลับไปใช้ได้นะครับ ผมจะลองนำกลับไปใช้ดูตามที่ทุกคนบอกนะครับ คลิปจะได้ออกมาดีแล้วก็ ทุกคนจะได้ชอบกันนะครับ ผมมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดยังไง ผมก็ขออนุญาตขอโทษตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ เพราะบางเรื่องผมก็อาจจะยังไม่ได้รู้มากก็ได้
ありがとうございました。
ระหว่างฟาร์มผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ นั่นก็คือ เรื่องเกี่ยวกับ ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนอยู่ แล้วผมอะ พาเพื่อนมาที่เกาะเงือก ตอนที่ผมอะมาสำรวจเกาะนี้ตอนยังเลเวลไม่ถึง แล้วตอนนั้นผมก็เลือดน้อยมาก ผมก็เลย บอกเพื่อนๆทุกคนว่าช่วยผมหน่อย ช่วยผมตีบอสบอสอาลองหน่อย แล้วก็ตอนนั้นผมก็ตายไปหลายรอบมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้โชคผมเป็นอะไร พอผมตีบอสตายปุ๊บ ว้าว มัน drop trident มา ผมได้ได้อาวุธข้ามเลเวลด้วย ผมรู้สึกดีมากเลยตอนนั้น เพราะว่า มันมีช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เคยฆ่าบอสอาลองเป็นสิบกว่ารอบกว่าจะได้ trident ด้วยนะครับ แต่ผมฆ่ารอบเดียวได้เลย
Hmm? Ah.
สิ่งที่ทุกคนพูดหรือคอมเมนต์กับผมนะครับ ผมจะนำไปปรับแก้ไขในคลิปของผม และจะทำให้คลิปดีขึ้น จะได้เป็นที่ชอบของสังคมนะครับ เอาล่ะ เราเข้าใกล้เลเวล สี่ร้อยห้าสิบ กันมามากแล้ว เรามาดูกันต่อดีกว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ หยอกครับหยอกไม่มีอะไรครับ
What?
ซึ่งวันที่ผมอัดนะครับ เป็นวันฮาโลวีนนะครับ ซึ่งผมขอสุขสันต์วันฮาโลวีนย้อนหลังด้วยนะครับ ถึงแม้วันที่ผมลงมันจะห่างกับฮาโลวีนมามากแล้วก็ตาม ผมขอโทษจริงๆนะครับ
Mane na ovuvue vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Happy Halloween. เอาล่ะ ผมมีคำถามมาถามนะครับ ถ้าใครตอบได้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค ผมจะถามคำถามแล้วนะครับ บอสโดฟามิงโกทั้งโลกหนึ่งและโลกสอง drop อะไรบ้างครับ ถ้าตอบได้คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ วู้เย่เราเดินทางมาถึงเลเวล สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กันแล้ว ได้เวลาไปสกายแลนด์แล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย